นี่นะครับ วันนี้สั่งของมาจาก ลาซาด่า ผ้าใบ ผ้าใบของโครงหลังคานี่นะนี่เห็นไหมเนี่ยโครงนี่นะ มีเสากลางอันเดียวนี่นะ แต่ผ้าใบได้มา เป็น ยังไง คือสินค้าไม่ตรงอ่ะ อืม นี่ นี่นะ จะมีสองจุกเห็นไหมที่มือผมจับ ความกว้างห่างกันเก้าสิบเซนเนาะ นี่ แจ้งไปขอเปลี่ยนสินค้า บอกว่าเปลี่ยนไม่ได้มีสองจุด นะ ไม่เป็นไร นะสั่งจาก ลาซาด่า กูไม่เปลี่ยนก็ได้นี่ ดัดแปลงเลยครับ ทำเลย นี่นะ ใส่เสาใหม่เป็นสองจุก นี่ข้างล่างนี้ นี่ไว้ตรง ตรงใส่จุกผ้าใบเนาะสองข้างโน่นอันเนียน กว้างเก้าสิบเซน นี่ แล้วก็ใส่เดือยตรงกลางอย่างเก่าก็คือตรงนี้ นี่นะ เดือยตรงกลางมีอันเดียวตรงกลางนี้ อันนี้ก็จะใส่อย่างนี้ แล้วตรงกลางก็ ก็จะมีสอง สองจุกแบบนี้ นี่นะ อ่า นี่ เราก็จะได้สองจุกแบบนี้ เราสั่งผ้าใบมาผิดถ้ามันไม่ให้เปลี่ยนไม่ต้องง้อมัน นี่ ทำเลย สุดยอด นะ ฝากด้วย ลาซาด้า นะ มึงดูร้านค้าของมึงหน่อยนะ ชิบหายสั่งของมาผิดไม่ให้เปลี่ยน หัวควย